หน้านี้นะผมมีปัญหาเรื่องสิวมากนะครับจะกดสิวที่จมูกแล้วก็ที่หน้าผากก็งงว่าเอ๊ะทำไมอายุ
อ่า
28 ยังเป็นสิวอยู่นะ
เดี๋ยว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 เท่าไหร่นะ
ให้มันผ่านไปให้มันผ่านไป
ให้มันผ่านไปถ้าเป็นคุณทนลมมันไม่ได้ยินนะ
นะ ก็งงว่าเอ๊ะทำไมยังเป็นสิวนะ
เออ
ครับ
ปรากฏว่ามันไม่หายจริงๆคุณผู้ชมก็เลยต้องไปหาหมอบางทีก็กดบ้างก็เลยรู้ตัวว่าช่วงนี้ปีที่ผ่านมาจะเป็นสิวตลอดเวลา
อืม อืม
ก็เลยเข้าไปในเว็บต่างๆแล้วก็ไป search หาข้อมูลดูนะครับว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรที่จะรักษาได้บ้างนะครับบางทีก็จะมีครีมบางตัวจากเมืองนอกก็ลองซื้อมาใช้มานะครับแต่ปรากฏว่าก็ยังไม่หายนะครับล่าสุดก็ไปค้นเจอมันจะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับอาหารเสริมผมก็งงว่าเอ๊ะอาหารเสริมมันเหมือนกับที่เราเคยคุยกันในรายการหรือเปล่ากินแล้วมันจะหายยังไง
อืม อ่า ครับ
ครับผม
นะครับ search ไป search มาก็เจอคนให้รีวิวกันเยอะมากโดยเฉพาะผู้ชาย
อืม
นะตอนแรกเราอ่านก่อนเอ๊ะถ้าผู้หญิงรีวิวเนี่ยเราก็รู้สึกเฉยๆ
อืม
ใช่ครับ
แต่ถ้าผู้ชายรีวิวเนี่ยแปลว่าเข้าทางเราแล้ว
อ่
อ่า
ผู้ชายจะบอกว่าเฮ้ยใช้กินแล้วมัน
า
work สิวหายชื่อโซนิญ่า
อ่า อ่า
อืม
รู้สึกจะมีอินสตาแกรมของเขาด้วย
ครับผม
ก็เลย
อันนี้คนโพสต์เยอะมากนะผมเห็นเหมือนกันใน Instagram ในโซเชียลมีเดีย
ผมเห็นวุ้นก็โพสต์ใช่ป่ะ
โพสต์วุ้นก็เคยโพสต์เหมือนกันใช่เออ
กำลังมาแรงเลยสินค้าตัวนี้
ผมก็เลยให้ทีมงานเนี่ยติดต่อไปเลยนะ
ครับผม
อืม
เพื่อจะพูดคุยกับเจ้าของนะครับและเช้าวันนี้นะเธออยู่กับเราแล้วนะครับเจ้าของโซนิญ่าเนี่ยเขาต้อนรับคุณพีชวรางคณาครับ นี่
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดี
ับคุณพีชครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาอะไรมาคุณพีช
ดอกกุหลาบค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
มามอบ
ผม
มากครับ
ให้กับพี่ชาคริตพี่วูดดี้ส่วนน้องแจ็คนี่เอาไว้ในใจนะ
ขอบคุณมากครับ
ทั่วถึงหน่อยคุณพีท
โอเค
โทษถึงหน่อยนะ
จัดคนละดอกเลยเอา
ทำไม
อ่า
ดอกกุหลาบมาให้ทำไมครับเนี่ยคิดอะไรกับผมอ่ะ
จะบอกว่าเป็นหนึ่งในความลับของโซนิญ่าเลย
เหรอ
ใช่
เกี่ยวอะไร
ดอกกุหลาบ
จะบอก
ดอกกุหลาบ
ด้วยนะ
ใช่ค่ะจะบอกก่อนว่าความลับของโซนิญ่าโอเคได้
เชิญนั่งก่อนไหมฮะเชิญนั่งก่อนครับครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่า
อ่ะ
ยังไงความลับยังไง
คือจะบอกว่าเจ้าตัวโซนิญ่าเนี่ยความลับของมันอยู่ที่ส่วนประกอบ
อืม
ส่วนประกอบของมันมีด้วยกัน3อย่างนั่นก็คือ
ครับ
rosehip โอลิโกพินแล้วก็ไลโคปีน
ครับ
rose hip นี่ก็คือกุหลาบ
rosehip ใช่ค่ะเป็นผลของกุหลาบป่าลึกลับบนเทือกเขาชิลีซึ่งชนพื้นเมืองเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่ามีส่วนในการซ่อมแซมผิวที่เสียหาย
อ๋อเนี่ยเหรอเป็น
ครับ
rose hip คืออย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะตัวนี้เลยเป็นผลของดอกกุหลาบป่า
ไม่ได้เป็นดอกเป็นผลของมันนะครับผม
เป็นผลค่ะเป็นผลของมัน
hip ที่แปลว่าสะโพกเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ rose hip rose hip
rosehip
rose hip rose hip
ได้ค่ะ
เดี๋ยววิธีเกริ่นก่อนเนี่ยหาข้อมูลมาเยอะเหมือนกันแล้วมีผู้ชายรีวิวเยอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับส่วนใหญ่เขาบอกว่ามัน work แต่ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะตอนแรกมันต้องแต้มเหรอหรือว่ามันต้องยังไงปรากฏก็คือกิน
ครับ
ทานอย่างเดียวเลย
อันนี้ถ้าเป็นสิวแล้วค่อยกินหรือว่าอย่างผมคือตอนนี้นึกว่าเป็นสิวเยอะคือกินเพื่อสกัด
ใช่ คือถ้าเป็นสิวทานแล้วก็คือ5วันเนี่ยสิวยุบเลย การันตีเลย5วันสิวยุบแล้วนอกจากนี้
ต่อให้เป็นสิวอักเสบสิวอะไร
เนี่ยเมื่อ
ใช่
อย่างนี้
วานสิวแตกเลยเจอผู้หญิงเลยเนี่ยอันจริงๆเหรอ
สิว โอ้สิวแตก ใช่กินแล้วก็ยุบเลย ใช่5วันค่ะตื่นเช้ามาไม่ต้องแปรงฟันนะคะไม่ต้องแปรงฟันทานเลย2เม็ด
5 วัน
ครับ
นะคะ5วันสิวยุบแน่นอนแล้วก็นอกจากนี้จะทำให้หลุมสิวตื้นขึ้นรอยแดงรอยดำจากสิวเนี่ยก็จางลงแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เป็นสิวเนี่ยนะคะจะทำให้รูขุมขนกระชับผิวแบบเนียน
อืม
เด้งใสแล้วก็ออร่าเลยคือรีวิวแบบเยอะมาก
มันทำ กระบวนการมันเป็นยังไง
กระบวนการก็คือว่าอย่างที่บอกความลับของโซนิญ่าเนี่ยอยู่ที่ส่วนประกอบ 1 rosehip
อืม
ครับ
นะคะ rosehip ชนพื้นเมืองเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่ามีส่วนช่วยซ่อมแซมผิวหนัง
อืม
ครับ
นะคะที่เสียหาย แล้วก็ต่อมาเนี่ยได้มีการพิสูจน์ทางอายุรเวชแล้วว่าตัว rosehip เนี่ยช่วยลดในเรื่องของรอยแผล แล้วก็ทำให้หลุมสิวตื้นขึ้น
ครับ
เดี๋ยวอย่างภาพเมื่อกี้เนี่ยแต่ละคนที่เป็นเยอะๆนะแล้วก็อยู่ดีก็กลับไปเนียนเนี่ย before and after เนี่ยอย่างนั้นกี่วัน
ใช่ เยอะ ใช่ ค่ะ อย่างนั้นใช่ไหมคะ บางท่านก็คือถ้าจะเอาให้เนียนเลยนะ
อ่า
เอาให้เนียนเลย1-2 อาทิตย์
เฮ้ย
ใช่
จากที่คนที่หน้าเป็นปูๆไปเยอะๆเนี่ยนะ 1-2 อาทิตย์
เอาให้เนียนเลย ใช่ใช่ คือจะบอกคือพูดได้เต็มปากเลยว่ารีวิวทุกรีวิว เป็นรีวิวจริง
ไม่ได้เมคขึ้นมา
100% ไม่ make สาบานได้ ไม่ได้ make สาบานได้
เนี่ยครับอย่างภาพเมื่อกี้
เดี๋ยวก่อนกลับไปภาพเมื่อกี้
ใช่ เนี่ยค่ะ
เนี่ย
นี่คือหน้า
2 อาทิตย์
ทำไมทีมงานเราคุณแอร์ไปถ่ายมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่น่าจะเหมือนแอรี่ของเรา
ใช่ค่ะ
ผมตอนแรกมองนึก
เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าหนังกบโอ้โห
เดี๋ยวก่อนมัน
ใช่
โทษนะฮะภาพซ้ายนี่มันแย่มากนะ
ค่ะ ใช่มันแย่มาก
มันรักษาได้จริงเหรอ
ใช่มันปรับสมดุลภายในร่างกายโอ้
น่ะ อ๋อ ครับผม
2 วีค
มา ใช่ 2 วีคเท่านั้น
คุณแอร์
มันเป็นการปรับสมดุลภายในร่างกาย
แต่เดี๋ยวก่อนคราวนี้
แล้วก็
มันมีสารเซลลอยอะไรหรือเปล่า
เออ
สเตียรอยด์เนี่ยจะบอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับครีมมากกว่า เป็นเกี่ยวกับครีมมันจะไม่ได้ใส่ในอาหารเสริมอยู่แล้ว แล้วก็ถึงใส่เข้าไปก็ไม่มีผลอะไร
เอาแต่งี้2-3วันแรกถ้าเกิด
แต่ว่าไม่เกี่ยวกับสเตียรอยด์
2-3วันแรกที่กินไปเนี่ยมันจะผลักทุกอย่างออกมาเป็นเห่อขึ้นไหมฮะ
ไม่ผลักไม่เห่อด้วย
เออ
ไม่เห่อเป็นการยุบเข้าไป
อ่ะอย่างนี้ถ้ากินไป 2 วีคดีขึ้นเลิกกินก็กลับมาใหม่สิ
ค่ะ ใช่ ถ้าเลิกกินใช่ไหมคะ ก็คือว่าจะคงอยู่ได้ 3 เดือนพีทเน้นให้บำรุง
อ๋อ
เรื่อยๆ เพราะว่าอย่างที่บอกเป็นอาหารเสริม
อืม
เป็นการเสริมเข้าไปปรับภายใน
ครับ
แต่ว่าบางท่านหยุดกินแล้วก็หน้าดีอย่างนั้นตลอดเลย อย่างเช่นน้องชายพีทอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ครับ
อ่า
ทานแล้วแล้วก็สิวยุบยุบเสร็จปุ๊บหน้าเนียนแล้วก็ตอนนี้หล่อเลย
โอ้
หล่อเลย
ช่วยเรื่อง
ผล
น้องชาย
สิวอย่างเดียวบ้างหรืออย่างอื่นด้วย
อย่างแจ็คกินแล้วเป็นไง
สิว แจ็คนะคะ
สิว
จากที่เป็นแบบนี้เนี่ยจะกลายเป็นโดบิตะ <laughs> ไม่ใช่
เออ
แล้วอะไรก็คือจะหล่อขึ้น
ครับ
ผิวมันจะรูขุมขนเนี่ยจะ
อืม
กระชับขึ้น แล้วผิวเนียนมันจะดูใส ดูเปล่งปลั่งดูออ
อ๋อ
ผมว่าคนที่ดูอยู่ในเช้าวันนี้ต้องถามแน่นอนแล้วผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยถามคุณแล้วนะคุณพีทว่าแล้วผลข้างเคียงมีไหม
ร่า ค่ะ ผลข้างเคียงไม่มีเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเป็นอาหารเสริมแล้วก็เป็นสารสกัดนะคะ
ครับ
จากธรรมชาติ 100% มีคุณสมบัติแบบ คือมีในส่วนของโอลิโกพีนนะคะแล้วก็ไลโคปีนอย่างนี้ด้วยค่ะ
ครับ
ไม่มีผลข้างเคียงแน่นอน ปลอดภัยมีอย.ค่ะ
เออ
แล้วก็พีทานทุกเช้าพีทานทุกเช้าเพื่อบำรุง
ผ่านอย.
วันหนึ่งทานแค่2 เม็ดเช้าจบ
ใช่เช้าจบ
ก่อน แปรงฟันนะเขาบอกจริงหลายอย่างถ้าจะกินวิตามินกินอะไรให้กินก่อนแปรงฟันเลยเพราะร่างกายเรา
ถ้า ใช่
เพราะอะไรนะเพราะอะไรเพราะอะไร
ยังไม่ได้รับปฏิกิริยา คือร่างกายมันยังข้างในเรายังไม่ตื่นแล้วคืออะไรที่รับเข้าไปอย่างแรกคือถ้าเกิดเราไปแปรงถ้าเกิดเราไปแปรงแล้วมันโดนเหงื่อเงี้ยคือมันจะมี
ใช่
nerve ไอ้ระบบ nerve system ของเรามันจะทำงานเนี่ย
ระบบประสาทจะทำงาน
ทำงานทันทีประสาททำงานเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบว่ามีทั้งการรับการบล็อกอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดก่อนแปรงฟันอย่างเงี้ยหรือก่อนกินน้ำอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
ตบยาเลย มันจะได้รับสารเข้าไปเต็มที่
ใช่ค่ะ ใช่ได้เต็มที่
อ๋อเหรอ
โอ้โห
เลยทำให้เห็นผลไว
มีหน้าล่ะผมเห็นหลายคู่เนี่ยมีอะไรกันเท่าที
เดี๋ยวหมายถึงว่า
ยังไงยังไงวะนี่ทำไมคุณบกเขาเรื่องนั้นเฉย
มี
กินข้าวกันก่อน
เลย
อ๋อ
แปรงฟัน
อ่
อ๋อ
เช้าผมก็ไว้ปากเหม็นยังกินข้าวด้วยเหรอเขาบอกปากแล้วมันอร่อยกว่าแล้วมันอร่อยยังไง
า ใช่มันอร่อยกว่านะ
อ่าอ่า
<laughs> มันอร่อยกว่า
เอาอย่างนี้ดิผม
อ่า
ค่ะ
ขอได้ไหมผมขอฟรีเลย
ได้เลยได้เลยค่ะเอากี่กล่องเดี๋ยวจัดให้เลย
ถ้าเกิด
ไปคือท้าพิสูจน์เลยหน้าดีขึ้นแน่นอน
คนดูแน่นอนก็ต้องสงสัยไปพร้อมๆกับเราว่าเฮ้ยมัน work จริงหรือเปล่าเช้านี้ต้องบอกว่าตื่นมาคุยแจกยับฮะนอกจากช่วงที่แล้วจะแจกนั่นไปแล้ว
ใช่ อ่า ใช่
ช่วงนี้เรามาแจกนี่โซนิญ่านะครับผม
ยังไงดียังไงดี
ใช่ค่ะ
ง่ายที่สุดครับผมแค่คุณพิมพ์ทีเว้นวรรคนะฮะตามด้วยคำว่า Soniya ส่งมาที่4ตอง1997นะครับผมเราจะแจกนะครับผม10ท่านไปเลยนะครับผมกับผลิตภัณฑ์โซนิญ่าท่านละ2รางวัลเลยทีเดียว
อืม
โอ้
แน่
ใช่ค่ะ ทานดีจริง
เราดีจริงเนี่ย
ดีจริงดูรีวิวแบบโอ้โหเยอะมากอ่ะ
ใช
เนี่ยก็ผมเห็น
เข้าไป่ดูใน IG ก็ได้รีวิวเยอะมากใช่
ได้เลยครับผม
เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นรีวิวนี่แหละแล้วบอกทีมงานว่าโทรไปบอกหน่อยสิ
ค่ะเห็นผลจริง ใช่
ผู้ชายเยอะมาก
ว่าอยากได้อยากรักษาสิวขอบคุณมากเลยนะครับที่ตื่นมาคุยกับเราใน
ใช่ ได้ค่ะ
ครับ
เช้านี้นะ
ได้ค่ะ
ผมขอบคุณมาก
ครับ
ครับคุณพี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมต้องขอบอกเลยว่าใบเตยกับแมนนี่แหมตอนนี้ได้ข่าวว่าไปสวีทกันอย่างมากที่ญี่ปุ่นเนาะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูภาพหน่อยดีกว่าเพราะได้ข่าวว่าสวีทเหลือเกินพักกันแป๊บนึงครับ
ครับ